สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะมาอัปเดตดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกันยายนปี 2566 กันค่ะเดือนนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างท่านจะดวงดีมีโชคมีลาภหรือไม่และมีเรื่องอะไรบ้างหรือไม่ที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะนับว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับตัวท่านการงานและราบรื่นและสามารถคาดหวังได้ค่ะทุกงานที่ท่านได้ลงมือทำโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีสูงบางท่านงานสำเร็จนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีๆด้านการงานเกิดขึ้นค่ะงานจะเพิ่มขึ้นมีงานให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาเป็นเดือนที่ค่อนข้างยุ่งและวุ่นวายพอสมควรนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ในช่วงเดือนนี้งานของท่านจะยุ่งพอสมควรจะมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามาจ้างงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้โอกาสจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะชาวราศีธนูไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ท่านจะยุ่งมีเรื่องที่สำคัญสำคัญที่ท่านจะต้องเร่งดำเนินการมีดวงได้รับข่าวที่ท่านรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยข่าวอะไรอยู่ก็ตามสำหรับบางท่านจะเป็นข่าวดีสำหรับท่านเรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยไม่ต้องมานั่งลุ้นนั่งรอแล้วว่าเมื่อไหร่ข่าวนั้นจะมาเมื่อไหร่เอกสารจะมานะคะท่านจะได้รับข่าวต่างๆที่ท่านรอคอยในช่วงเดือนนี้ค่ะหากท่านกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆหรือว่างานชิ้นไหนก็ตามขอให้ท่านทำให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่ช่วงเดือนนี้งานของท่านดีจงขยันและเหนื่อยเข้าไว้ตะบี้ตะบันทำเข้าไปเถอะค่ะรับรองว่าท่านจะไม่เหนื่อยฟรียิ่งขยันยิ่งได้จะมีเรื่องราวน่าดีใจเกิดขึ้นกับท่านสำหรับเรื่องของการงานและการเงินด้วยนะคะหากท่านคาดหวังสิ่งใดท่านมีโอกาสที่จะได้มาและช่วงนี้ท่านมีโอกาสและจังหวะดีๆเข้ามานะคะชาวราศีธนูจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่านคนมักจะนึกถึงท่านค่ะเป็นช่วงเดือนที่คนจะให้การช่วยเหลือท่านทั้งเรื่องของการงานและการเงินหากติดขัดมีปัญหาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วยนะคะ ซึ่งเกิดจากมีคนนำงานมาให้หรือไม่ก็มีคนใช้ไหว้วานให้ท่านทำนั่นทำนี่ให้ ช่วงนี้คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้น หากมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่ม และช่วงนี้นะคะ หากมีจังหวะดีๆ และโอกาสดีๆเกิดขึ้น ให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าท่านจะทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ แต่จงกลัวว่าหากช้าจะไม่ทันการ ถ้าท่านมีความรู้ศึกษามาแล้วสักระยะหนึ่ง อยากจะทำอะไรให้ท่านลงมือทำได้เลยค่ะ อะไรที่ท่านคิดว่าท่านทำได้ให้ทำเลย โอกาสดีๆมีมาไม่บ่อยนะคะ ให้รีบลงมือทำค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้เป็นอีกเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อย งานจะมีมาอย่างต่อเนื่อง ต้องทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เป็นช่วงที่คนมักจะนึกถึงท่านจะมีคนโยนงานมาให้ท่าน จะมีคนให้ท่านช่วยทำงาน ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน เช่น งานเขาล้นมือทำไม่ทัน เขาจะมาขอให้ท่านช่วย หรือไม่ก็เขาทำงานผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขได้ เขาจะเข้ามาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือ งานในลักษณะของงานพิเศษ งานแก้งานซ่อม ขออภัยค่ะ งานแก้งานซ่อมที่มีเข้ามาในช่วงนี้ บางครั้งจะมีมาในลักษณะของงานพิเศษด้วยนะคะ พูดผิดๆถูกๆบ้างกลับขออภัยล่วงหน้าค่ะ หรือไม่ก็มีคนเข้ามาเล่าหรือว่าระบายความในใจระบายความทุกข์ให้ท่านได้รับฟัง มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะ ช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ และท่านก็ทำได้ และช่วงนี้คนจะไว้ใจท่านเพิ่มขึ้น จะมีคนนำโอกาสดีๆมาเสนอให้กับท่าน มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆ ข้อนี้ชัดเจนมาก และจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเพิ่มขึ้น งานของท่านค่อนข้างที่จะหนักและเหนื่อย เวลาส่วนตัวจะลดน้อยลง แต่ว่าท่านจะไม่ค่อยเครียด มีงานเข้ามาเยอะ ท่านก็พร้อมที่จะลุยค่ะ ช่วงนี้คนจะทำให้ท่านอึดอัดโมโห แต่ท่านจะสามารถรับมือกับคนได้ ระมัดระวังจะมีคนผิดนัดเลื่อนนัด มีคนพูดอีกอย่างทำอีกอย่าง ไม่รักษาคำพูด ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆนะคะ สำหรับข้อนี้ และที่สำคัญท่านใดที่ค้าขาย ท่านจะขายดี ลูกค้าของท่านจะเพิ่มขึ้น ลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า ลูกค้าเก่าๆจะกลับมา ช่วงนี้ให้ท่านนั้นมองหาช่องทางการขายใหม่ๆเพิ่มขึ้น พลิกแพลงการขายบ่อยๆ พลิกแพลงการขายบ้าง จัดโปรโมชั่นบ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านยิ่งเหนื่อยยิ่งได้ มองหาช่องทางใหม่ๆในการขยับขยายการขายบ้าง แล้วโอกาสดีๆจะเกิดขึ้น โดย เฉพาะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้น มีข่าวดีด้านการงานเข้ามาค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้การเงินของท่านดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ ได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ บางท่านก็ได้เงินที่ท่านรอคอย และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงิน บางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางค่ะ และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินเพิ่ม มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินนะคะ บางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สิน กู้ยืมสำเร็จนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยเครียดเรื่องของการเงินมากนักนะคะ ท่านจะสามารถบริหารจัดการกับการเงินได้ มีเงินผ่อนชำระหนี้สินในส่วนที่ท่านต้องชำระ มีเงินใช้จ่ายหมุนเงินได้คล่องขึ้น หากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้นะคะ ช่วงนี้จะมีคนที่ท่านรู้จักบางคนค่ะ เข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่าน และจะเป็นคนเก่าๆ คนที่ เดือดร้อนที่ไรมักจะนึกถึงท่าน ยังไงก็ขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ และขอให้ท่านช่วยอย่างมีสติ อย่าช่วยเพราะสงสาร เพราะว่าบางคนเขาเดือดร้อน เขามักจะนึกถึงท่าน มักจะเข้ามาหาท่าน แต่เวลาที่ท่านเดือดร้อน เขาไม่ค่อยจะสนใจ ไม่ค่อยจะช่วยเหลือ ถึงช่วยก็ช่วยไม่เต็มที่ ไม่เท่ากับที่ท่านนั้นได้ช่วยเหลือเข้าไป ช่วยใครไปเงียบกริบเหมือนโยนหินลงน้ำนะคะ ชาวราศีธนู ฉะนั้นช่วงนี้ให้ท่านเลือกที่จะสงสารตัวท่านเองก่อนนะคะ ถึงแม้ว่ารายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นก็จริงค่ะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเงินเหลือกินเหลือใช้ที่สำคัญ ภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของท่านยังคงสูงอยู่ และระวังนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ช่วงนี้การเงินดีขึ้น ท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้มานาน มีโอกาสได้ซื้อสิ่งของที่ท่านนั้นถูกใจ คือพูดได้ง่าย เจอของถูกใจมีโอกาสได้ซื้อมา หากท่านตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรัก ก็จะได้ซื้อ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจ มีคนนึกถึงและซื้อของมาฝาก ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่าย ท่านจะมีใช้จ่ายแน่นอนค่ะ แต่อย่าได้ประมาทเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นในช่วงนี้ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน และบุคคลภายในบ้าน มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย มีดวงหมดเงินไปกับงานเช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่ม หรือว่าลงทุนเพิ่ม โดยรวมการเงินของท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ การเงินดีขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้น แต่ว่ามากน้อยจะเพิ่มขึ้น ตามงานของท่านนะคะบางท่านค้าขายก็เพิ่มขึ้นเยอะหน่อยบางท่านรับงานอิสระฟรีแลนซ์ก็เพิ่มขึ้นเยอะหน่อยแต่หากท่านทำงานประจำท่านก็อาจจะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่อย่างน้อยๆก็ยังมีรายได้เพิ่มหรือไม่ก็บางท่านจะมีคนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนก็พอนอกนั้นท่านเอาอยู่และ สำหรับรายจ่ายที่มีเข้ามาในช่วงนี้ค่ะที่สำคัญท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นหากไม่ใช่เรื่องของการงานและการเงิน ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ฟังแล้วมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นดีใจให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานนะคะช่วงนี้ผลงานของท่านโดดเด่นที่สำคัญท่านมีกินมีใช้เขานึกว่าท่านนี้รวยกว่าเขาแล้วอิจฉาละทีนี้ระวังก็กลั่นแกล้งรังแกมีคนนินทาลับหลังหาทางริดเครดิตท่านนะคะขอให้ชาวราศีธนู สุขสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ท่านต้องการนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ